สวัสดีครับเพื่อนๆเพจแล้วก็channel ของ Penguin Hut ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Fairy Tail Forces Unite นะครับ วันนี้จะมาเปิดให้ดูนะฮะ พอดีว่ามันมีกิจกรรมพิเศษอันใหม่มาเป็นเซมซีล้ำค่านะครับ อันนี้ และ นี่ครับมันมียานพาหนะเป็นรถตุกๆ นี่ คือว่าผมเนี่ยขี่ม้ามาสักพักแล้ว อยากจะเปลี่ยนพาหนะพอดีเลยนะครับ แล้วก็พาหนะอันนี้ก็พิเศษมากนะครับ รถตุกๆก็คือของประเทศไทยนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะได้นะครับ เราจะต้องเปิด CMC นะครับ มันมีเปิด 1 ครั้งเปิด 10 ครั้งใช่ไหมคือการเปิดทุกๆครั้งเนี่ยมีโอกาสได้ตุกๆอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราเปิด 30 ครั้งนะครับ เราจะการันตีว่าเราได้แน่ๆนะครับอ่ะอันนี้คือโปรดเลือกรางวัล1ชิ้นนะครับ เราก็เลือกเป็นตุกๆนะครับ แล้วกดยืนยันเอาไว้ ถ้าเราเปิดครบ 30 ครั้งยังไงเราก็ได้ครับ เนี่ยเปิดอีก 30 ครั้งการันตีได้รางวัลที่เลือก เพราะฉะนั้นผมจะรีบเปิดเอาวันนี้เลยนะฮะเปิด 10 อันฮะ CMC แต่ถ้าเราได้ก่อนเนี่ย ถ้าเราได้ก่อน เราก็จะได้ไปก่อนเลยแต่ว่าไม่ได้ครับ ได้ถุงโกล ได้แพ็กตาอสูรนะครับ ฝึกฝนพลังเวทก็คือ โอเค โกก็ถือว่าสำคัญนะฮะ ผมเอามาก่อนเลยฮะ จะมีโอกาสได้ตุกๆก่อนไหม วันนี้ไม่ใช่แค่กิจกรรมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูมิสกันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นแพ็คที่คุ้มมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ คุ้มค่าแค่ไหนนะครับ พอดีผมเติมเพชรไว้เรียบร้อยแล้ว จะเอาให้ได้เจ้ามิสกันเนี่ย อ่ะโยนออกไปอีกรอบที่3รอบที่ 3 ก็ยังไม่ได้ฮะ แต่ว่าเมื่อกี้เราได้รถตุกๆมาแล้ว เพราะว่ามันเป็นการการันตีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผ่านวันนี้ไปปุ๊บเนี่ย รถตุกๆมา โอ้โห แต่ว่ามันไม่มีหลังคาใช่ไหม เราเป็นตุกๆสายแบบแว้นๆนิดนึงฮะ โอ้โห เอาใช้เลยดีกว่า นี่ มีนั่งข้างหลังได้อีก2คนด้วยนะ เดี๋ยวไปพาเพื่อนในกิวมานั่ง นี่ไม่ธรรมดาฮะ รถตุกๆ สุดยอด โอเค อันนี้ได้รถตุกๆมาแล้ว เดี๋ยวต่อไปเวลาเล่น เดี๋ยวผมจะใช้เจ้ารถตุกๆคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมต่อไปเลยครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะสำคัญกับพวกเรายิ่งกว่าอีกร้านลึกลับครับ สำหรับกิจกรรมต่อไปนะฮะ สิ่งที่สำคัญมากๆของช่วงนี้คือร้านค้าลึกลับ บอกเลยว่าเดือนนี้นี่โดนไปหนักมากนะครับมันคุ้มยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนที่เรากดมาที่ร้านค้าลึกลับเนี่ย เราจะได้ลดราคาเราต้องเลือกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมันกดเข้าไปนะครับ เราจะสุ่มมาว่าได้ลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ ผมได้ลด 40% นะครับ พอได้ลด 40% ปุ๊บ เราจะซื้อ 4 อันแรกได้ครับ 4 อันนี้ เราจะซื้อ 2 อันหลังไม่ได้ ถ้าเราจะซื้อ 2 อันหลัง เราจะต้องใช้เพชรไปประมาณ 880 หรือไงเนี่ย เราถึงจะซื้อ 2 อันหลังได้นะครับ ผมก็เลยซื้อคริสตัลถอดความไป 4 ชิ้นนะครับ เพื่อให้มันปลดล็อกข้างหลัง พอมันปลดล็อกข้างหลังปุ๊บ ถ้าหากว่าคุณมีเพชรนะ คุณควรจะซื้ออันนี้ก่อนเลยครับ กล่องการันตีจอมเวท S นะครับ มันเหลือแค่ของผมเนี่ยมันเหลือแค่ 1,350 เพชรเท่านั้นเอง ผมซื้อเหมาแบบเหมาเกลี้ยงเลยนะ เพราะว่าผมเหมาได้มาได้ยูกิโนะอันนึง ได้เมลดี้อันได้เมลดี้2อันนะครับ ผมก็เอาไปย่อยแล้วเอาไปอัปเกรด เท่ากับว่าผมได้ยูกิโนะ2เลเวลนะครับ แล้วก็มันปลดอันนี้มาด้วยครับ มีการ์ดมิสกันเป็นการ์ดเลยนะ คือผมซื้อปึ้มได้เลยฮะ นี่แหละโคตรคุ้มนะฮะ ผมก็เลยแบบยอมเลยนะ พอได้การ์ดมิสกันมาแล้วมันจะอยู่ที่ นี่ได้มาแล้วโถเห็นป่ะ 3,150 เพชรคือมันคุ้มมากเลยนะ ได้แบบได้การ์ดเข้ามาทันทีเลยนะ รับเข้าทีมเรียบร้อยฮะ รับสมัครมิสกันครับปึ้ม มาแล้ว แล้วแน่นอนครับว่าถ้าได้จอมเวทมาใหม่มันเป็นเลเวล1มันจะไม่ได้เก่งมากถูกป่ะ จอมเวทมิสกันเลเวล1มันไม่ได้เก่งมาก seal hit 1,900นะครับเลือด 37,000นะครับ แล้วก็พวกนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะเลเวล1มันจะยังไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าตอนนี้ในร้านค้ามันมีนี้พอดีครับ มันมีแพ็กมิสกัน ซึ่งผมอ่ะเติมครั้งนี้อ่ะผมยัดให้มิสกันหมดเลย เพราะว่ามัน PVP เก่งมากครับ เดือนนี้ก็สาหัสหน่อยนะฮะ มัน PVP เก่งมากๆนะครับ มันเป็นตัวที่สามารถใช้ผนึกได้โหดมากนะครับนี่ผมแบบทุ่มสุดตัวเลยนะ มาดูกันว่าถ้าหากว่าเราเปิดร้านค้าลึกลับเนี่ย แล้วมีมิสกันใช่ไหมครับ แล้วคุณซื้อมา แล้วเปิดแพ็กต่อ คุณจะอัพเลเวลมันไปได้เท่าไหร่ คือพวกจอมเวท rank SS เนี่ยจริงๆแล้ว ถ้ามันประมาณเลเวล10อ่ะ จริงๆก็เก่งแล้วนะฮะ อัพเลเวลมิสกันครับเลเวล1จากที่มีการ์ดนะครับ แล้วเปิดแพ็คทั้งหมดที่เราซื้อมาได้นะครับกดตุ้มไปเป็นเลเวล7เลยนะฮะ seal hit กลายเป็น 2,270 แล้วจริงๆแล้วเรายังมีอันนี้อยู่อีกด้วยนะครับ คูปอง Magic House เอาล่ะ คูปอง Magic House ตอนนี้ก็เป็นมิสกันนะครับ ผมจัดมิสกันเลยครับ เพราะว่า PVP เก่งมากไปเอาล่ะเรียบร้อยเปิดหมดเกลี้ยงนะฮะเปิดไป150รอบนี้นี่เหมือนเดิมยังไม่ได้เป็นตัวแต่ว่าได้เป็นชิ้นส่วนนะครับอ่ะอัพไปฮะได้มาอีก16ชิ้นส่วนกลายเป็นเลเวล8ชิ้นส่วนจอมเวทมิสกัน 17,500โอเคเมื่อกี้ได้ทองมาเยอะอยู่ อัพเข้าไป เรียบร้อยครับมิสกันเลเวล10เอาเป็น อุนเทียน่าจะยังไม่ได้ใช้มาลองดูครับ มิสกัน โคตรเท่ มิสกันตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูท่าไม้ตายเขา เลเวล10นะครับจากศูนย์เลย ล็อกไป1ตัวเห็นไหมครับสำเร็จเลยนะฮะ นี่ เคลียร์ quest เคลียร์อะไรจะ สบายเลยครับเรื่องนี้แบบไม่ต้องห่วงเลยนะฮะถ้าหากว่ามี ของผมเป็นตัวตี3ผนึก1นะครับ เนื่องจากว่าอีเวนต์พวกนี้เนี่ยไม่ต้องใช้ตัว heal อยู่แล้วครับตีล่วงไปเลยฮะ มันทำให้เก็บอีเวนต์ได้เร็วเก็บเศษเก็บนู่นเก็บนี่ถ้าได้ทำให้เราสามารถที่จะรวบรวม item ขึ้นมาได้นะอย่างคุ้มค่าและรวดเร็วครับ นี่ครับมิสกันแต่มิสกันเนี่ยเก่งสุดๆจริงๆใน PVP นะครับคุ้มมากๆฮะ ติดดวงตาติดอะไรเห็นไหมเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วเลเวล10เนี่ย จากที่ผมลองนะ จอมเวทระดับ SS เนี่ยทุกตัวที่ผมมีถ้าหากว่าเลเวลถึง10ปุ๊บมันจะเก่งในระดับที่ใช้ได้แล้วครับเพราะว่าเลเวล1ถึง10เนี่ยจะอัพได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับมันใช้เศษไม่เยอะมาก แต่ว่าเลเวล11ถึง20เนี่ยอาจจะเริ่มใช้เศษเยอะแล้วนะครับต้องใช้ดวงอะไรเยอะหน่อยนะครับเปิดให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยกิจกรรมนี้นะครับถ้าหากว่าคุณเอามาถึงปุ๊บโอ้โหล็อก2ตัวเห็นป่ะ นะเริ่มจากศูนย์เลยผมไม่มีมิสกันมาก่อนนะครับเพราะว่าตอนแรกผมไปปั้นอุนเทียตัวสำคัญนะครับ ปั้นอุนเทียปั้นตัว damage ตอนนี้มีครบ damage กับ heal แล้วก็เลย นี่แหละครับมาเอาเจ้า มิสกันนะครับเอาไปเป็นผนึก สุดยอดมาก ใน PVP จะเก่งมากนะครับใน PVP นี่คนที่มีมิสกันจะ โอกาสชนะสูงขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีตัวอื่นด้วยนะมีตัว heal มีตัว damage ให้พร้อมนะครับผนึกอย่างเดียวไม่ได้นะฮะ